คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกสี่นะครับหวยซองนะครับกระต่ายทองนะครับ หวยซองกระต่ายทองนะครับบนนะครับบนให้หลักเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดเลยนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ สามตัวนะครับแปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่นะครับบนนะครับ ล่างนะครับให้หลักหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งลูดหนึ่งเลยนะครับ ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองกระต่ายทองนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกสี่นะครับ เลขดับผังเลขนะครับ เลขดับผังเลขนะครับ ให้มานะครับ จ่าชิดให้มานะครับให้หลักเก้าหลักหกหลักเจ็ดหลักสาม หลักเก้าหลักหกหลักเจ็ดหลักสาม ร้อยนะครับ เลขร้อยนะครับให้หลักเก้านะครับ หลักเก้านะครับล่างให้หลักหกนะครับให้หลักหกนะครับเด่นนะครับเด่นให้หลักแปดนะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดเลยนะครับ เลขดับผังเลขนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับกันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับหวยซองนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสี่นะครับ มงคลชัยนะครับ หวยซองมงคลชัยนะครับ บนนะครับให้หลักเก้านะครับ เด่นเก้าวิ่งเก้าเลยนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้านะครับสามตัวนะครับสี่เก้าห้า สี่เก้าห้า สี่เก้าห้านะครับ ล่างนะครับให้หลักสามนะครับ เด่นสามวิ่งสามลูดสามเลยนะครับสามหนึ่ง สามห้า สามหนึ่ง สามห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับงวดนี้นะครับ ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนก็นำไปจัดเลยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านกราบสวัสดีครับ